เพชรออกมาเร็ว
เพชร เพชรจ๋า เพชร
เพชร
น้องเพชร อ๋อ หนูหมุนสิลูก หนูหมุนประตูสิ หนูหมุน หนูบิดลูก หนูบิด บิดแรงๆ ลูก บิดแรงๆ ช่วยกัน เอาบิด บิด เอาบิดช่วยกัน บิดหรือยัง บิดหรือยังลูก บิดแล้วมันไม่ได้เหรอลูก โอ้ย ทำไมมันไม่ได้เนาะ ทำยังไงแล้วเนี่ยลูก เออ ไม่ทำเนี่ย เข้าไปทำไมล่ะ
น้องชวนไปร้านกินเนาะ
พอเป็น
ได้ ได้ ได้
อยู่จังไหนเด้
อยู่นี่แฮงจ้ะ อยู่นี่แฮง
นั่นเด้เด้แม่
นั่นแม่
อ๋อ บัตรประชาชน ก็ไม่อยากทำอยากให้เพิ่นถ่ายรูปเอา
ยายรุ่นหิวหนักคุณ หิวหนักกินไอติม อร่อยไหมคะยายรุ่น
ซิงกาเบล ซิงกาเบลละเบล เอา 23 ก่อน เอา อย่าว่าเถอะ เปิดทุเรียนไม่ค่อยกินได้ อย่าว่าเถอะพี่น้อง มึง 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 นี่ เปิดออกกับทุเรียนนี่ดีนะ เอาผู้ใดเปิดให้เนี่ย
พลอย
พลอย เอาทุเรียนออกมา ทุเรียนออกมากินเลย มา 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 ไป ไป โอ้โห ยายบีใส่น้ำเยอะเลยเหรอคะ โอเค โอ้โห ไป ปิดประตูให้หน่อยตา เปิดแอร์อยู่ เนี่ย เอานั่งลง นั่งลง เปิดตู้เย็นได้เอง อุ้ย เมิดใจไรบ่ได้กิน <laughs> ถือผู้ละอัน <laughs> เอา กินน้ำแน่จ้ะ เอา นี่ อร่อยมากทุเรียน
ไม่กิน
ฮะ ไม่กินเหรอคะ จ้ะ ไม่กินก็ไม่กินค่ะ อิ่มแล้วเหรอคะ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม ฮะ ไม่กินแต่ไม่อิ่ม
ไม่
โอเค ว้าย ว้าย รอดไหม ไปถังขยะเลย ไปถังขยะเลยเลย ไปอ้วกใส่ถังขยะ อ๋อ นี่ไง ต้องอ้วกให้
เนี่ย